เมนูนี้กินแหนม
โอ้โห
กลางเขาจีนแล
มาเริ่มชิมได้ แหนมแหนมเอาดิเอาเดี๋ยวแสงไม่ค่อยจะมีแล้ว
ใช่
หัวล่ำ
เอา
ไม่พริกไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่กิน
ไอชิมจะเอาผักให้กิน เอารสชาติแหนมก่อนเป็นไง
เอาเร็วๆ ไม่ใช่อะไรรีบเร่งแข่งกับแสงแสงมันจะหมด
แล้วรสชาติเป็นไง
เฮ้ย
กูยังไม่รู้
อร่อย เปรี้ยว
เออ อร่อยทุกคน แกเลี่ยน
จะเปรี้ยวจัดเลยอะ
น่ากินว่ะ
เฮ้ยแต่ถือว่าดีนะเดี๋ยวเอาตรงไม่ไหม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นไม่ไหม้ กินแบบสเต็ก
ใช่
สเต็กนะเฉือน โอ้ นี่ครับ
ติ เหมือนลูกคุณหนูเลยคนเนี้ย
จะบอกว่า เค็มและเปรี้ยวมาก
ก็วันแรกก็ยังไม่ได้แช่
เนี่ย ส่วนของนามิ เฟรนช์ฟรายนักเก็ต ข้าวเหนียว
จะบอกว่าไม่ใช่ข้าวเลย
เลยจ้ากินได้เลยจ้า กินให้คนดูเห็นหน่อย เฟรนช์ฟรายข้าวเหนียวหนูอ่ะ
ทุกคน
ตัว
แต่มันแซ่บมันอร่อยนะคือมันเป็นหนังหมูเลยอะ
ก็ดีอ่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวฟีดมันก็ได้อยู่นะ
ถ้าเมื่อวานมันคงจะจืดแบบไม่ขนาดนี้ใช่ไหม
หอม
อะไรนะ หอม
หอม อุ้ย
ไอเต่า
เขาหอมอร่อยนะอันเนี้ย
ลองไหม ลองไงเนี่ยเปรี้ยวอ้าวพูดพอ
เออจริง นี่ทุกคนแค่นี้สิงห์เหน่อก็มีความสุขแหละเปลี่ยนบรรยากาศกินแหนมย่างนอกบ้าน
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน ประหยัดเงินด้วย
เฮ้ยแล้วคุณไม่มีน้ำขาวหรอวะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
โอ้โหเขาชอบ
ไงข้าวเหนียว ผัก
นี่เหมือนทุเรียนเลย
แค่นี้เราก็มีความสุขในแบบของเราแล้วค่ะ
น่าฟินว่ะ
ก็อร่อยจริง ชิ้นดูดิ
แต่มันเสียอยู่อย่างเดียวครับ
เปรี้ยว
แม่งเดาสภาพอากาศไม่ถูกมืดไหว5 โมงกว่ามืดตึ๊บเลยวันนี้โอ้โหเซ็งทุกอย่างมัน
มันน่า
perfect หมดแล้วเหลือแค่สภาพอากาศมืดไหว
เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเปล่า
มันก็เลยแบบ ไม่เป็นไรแต่อาหารอร่อยบรรยากาศดีก็โอเค กลัวแบบไม่กลัวกลัวทุกคนแบบจะเห็นแบบโอ้โหคลิปอะไรมืดตึ๊บอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับไปเดี๋ยวโอกาสหน้ามาแก้ตัวใหม่
เมนูนี้กินแหนม
โอ้โห
กลางเขาจีนแล
อร่อย
อืม
อร่อยจริง
อืมก็ดีอะ เค็มๆเปรี้ยวๆ แต่ถ้าย่างให้มันไม่ไหม้ยังไงอะเกรียมๆเนี่ยมันจะหอมตรงนี้
ใช่มันชอบมันน่าจะหอมกว่านี้
อืม
อ่ะ
นะครับฝากด้วยกินนะ กินได้นะ
ไป
มื้อนี้ให้กี่ดาว
9.5
โอเค คลิปหน้า เจอกันใหม่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะปรับปรุงเรื่องแสงมาให้ทันโอ้
มาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะมากินอะไรที่เขาจีนแล
ครับ
ได้
ล่ำลากันไปแค่นี้ครับเอาสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป